สู้ในที่ที่เป็นคุณงามความดีทำในที่ที่เป็นคุณงามความดี ไม่ว่าจะยากหรือจะช้าจะเร็ว แต่ความดีก็จะช่วยและหนุนเราให้เราได้ดีทุกวันและตลอดไป วันนี้ก็เป็นการแต่งตั้งหรือว่ามอบฐานานุกรม หรือว่าเป็นตาลปัตรพัดยศฐานานุกรมของเจ้าคุณสมเด็จ พระมหาราชมงคลมุนี หรือว่าสมเด็จธงชัย วัดไตรมิตรเป็นพระครูคู่สวดที่มีราชทินานามว่าพระครูสุธรรมภาณเป็นไม้หนึ่ง พระครูคู่สวดเป็นพระฐานาเมื่อพระระดับชั้นเจ้าคุณใหญ่ๆโตๆที่ได้รับฐานาหรือว่าการเลื่อนสมณศักดิ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นผู้ประทานมอบให้ ก็จะมีฐานานุกรม ฐานานุกรมในที่นี้ก็ให้กับพระที่ทำงานช่วยเหลือสังคมต่างๆ แล้วก็สร้างคุณงามความดีเกี่ยวกับเรื่องสังคม แล้วก็ช่วยเหลือญาติโยมต่างๆ อะไรอย่างนี้ให้เอาไว้เป็นกำลังใจเป็นขวัญกำลังใจเอาไว้ทำความดีสืบทอดพระศาสนา แล้วก็ช่วยเหลือสังคมต่อไป
ดีใจมากๆปลื้มปิติที่พระได้ตำแหน่งนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามีความสุขมากๆที่ได้ไปร่วมงานในวันนี้จ้ะ
พระอาจารย์ใจดีค่ะ เมตตาลูกศิษย์ค่ะ พัฒนาวัดทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือสังคมด้วยค่ะ ยินดีกับพระอาจารย์ด้วยค่ะ
ครับวันนี้ก็ยินดีกับท่านครับในฐานะที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นพระครู พระอาจารย์ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายครับผ่านทั้งดราม่าผ่านทั้งผู้คนต่างๆที่วิพากษ์วิจารณ์ท่านแต่สุดท้ายท่านก็พิสูจน์ให้เราได้เห็นว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันมีแต่สิ่งที่ทำคุณประโยชน์ให้กับทั้งวัดเองแล้วก็ทั้งสังคมเองครับ
วันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจกับพระอาจารย์นะคะ พระอาจารย์จะได้แบบสร้างคุณประโยชน์ต่อไปด้วยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เราเห็นมาเนี่ยวัดที่ท่านสร้างก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างจริงๆ นั่นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าท่านทำจริงเนี่ยค่ะ
ทุกอย่างมันมีความภาคภูมิใจและปิติใจและความยินดีทุกอย่าง แต่เราได้มาแล้ว เราก็อย่าหลงระเริง เราก็ทำตัวของเราให้ดีที่สุด แล้วก็ดูแลช่วยเหลืองานสังคม ช่วยเหลืองานพระพุทธศาสนาสืบต่อศาสนาของเราให้สืบดำรงต่อไปให้ดีที่สุด สมกับที่ระดับพระผู้ใหญ่พระเถระเล็งเห็น แล้วก็สานต่องานตรงนี้ให้ดีที่สุดต่อไปก็พอ